สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามา reaction เพลง Save ของ NCT 127 นะครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับเอต้าแล้วก็ต๊ะนะครับทุกคน
เย้ เรามีแบบแขกรับเชิญอีกตัวนึงนะครับ
น่ารักไหม
โอ้ย
ตาควรเหรอ
เฮ้ยเป็นไอ้จิ้มตาอันนี้คือมึงเอาคอนเทนต์เหรอ
ใช่ใช่กูตั้งใจ มา3 2 1
มินเนี่ยนจริง
บันานา
<laughs> บานาน่า
เฮ้ย
หรือหล่อมาก อ่า
โอ้โห
เดี๋ยวโอ้ยผมยาว เออ อวกาศมากเพลง SM อ่ะ
ผมยาวทุกคนเลยวะ โควิดแล้วก็ผมน่าจะปิดนะครับ
โอ้ย เออจริง ร้านตัดผมปิด เอ้ย เนี่ยไอคนนี้ตัดผมคนเดียว
อ๋อ
<laughs> สั้นสุดแล้ว
หลอกสัตว์
ดนตรีเป็นผับอ่ะมันอยู่ในผับอ่ะ
EDM EDM
เออ
เออ
เช
EDM จริง
เอออยู่ในผับอ่ะ
ด เคยไปเหรอครับ
เออไม่ตอบเลย
เบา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 
เคยเคย ไม่เคยเอ้ยไม่เคย เคยเห็นนะ
<laughs> สีผมมาร์คลีเข้ากับโทน MV มาก เอ้ยแต่ผมดำเยอะมากเลยรอบนี้ เน้นผมยาว
อุ้ยอุ้ยจองอัว
มาร์คลีหล่อมาก
มีเครื่องที่มึงจิ้มตากูไม่หายเลยนะ
<laughs> อืม
เชด
ปลูกป่าครับ
เท่อย่างวะ
Save the moment
127
อ่า
โหยูตะ ใจยอนเป็นลุคโคตรโคตรแบบโคตรบดบดอะ
บทคืออะไรวะ
แบบยั่วๆบดบดอะ ยั่วๆบดบดอะ เออ
อืม
โอ้ท่อนดีมาก นานๆทีเห็นไทยยงผมดำอ่ะ
หน้าเหมือนภาพเมื่อกี้เหมือนแบบใน SuperM เลยเพลงสักเพลงหนึ่งอะ
อืม เต้นยับอะเพลงนี้ ยับกว่าเพลงก่อนๆ
ถีบหน้าทีนึงนะครับ Save NCT 127
เย้เย้
เอาจริงผมรู้สึกว่าพอเปิดมาปุ๊บนี่โอ้โหผมแบบเจ็บตาเลยครับ
ทำไมฮะ
โดนทิ่มตาเนี่ยครับ
ด้วยความ shining ของศิลปิน SM ก็ดีครับ
มันคงคอนเซ็ปต์เดิมอยู่แล้วอะ
มัน คือผู้เขาหล่อเขาหล่อ
คอนเซ็ปต์เดิมคือ
หล่อเท่ผัวแซ่บครับผม
มีอะไรชอบอีกไหมตาบ้างมา
เอ่อ
กูขำรอแล้ว
ไม่
กูขำรอแล้ว
อันนี้แบบสาระเพลงแบบพวกตามผับก็จะเปิดเพลงแบบในเกาหลีเยอะแต่ว่าน่าจะมีเพลงนี้เปิดด้วย
แบบในผับเกาหลีเนี่ยเหรอ
ใน ในหลายๆที่
เออ
จริงแบบก็ลองฟังดิตึงดึงดึงดึงตึงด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 ึง
ท่อนฮุกแรกๆอะ
อืม
EDM ผับแบบเบาๆแล้วไปผับไหนมาฮะ
แล้วก็ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงอะไม่จริง
แล้วไปกี่คนครับ
เอ้ยมันเป็น
ไป
reaction ไม่ใช่เหรอ มันกลายเป็นแบบ Q&A ไปแล้ว
รู้สึกเพลงมันอาจจะแบบส่วนตัวนะเพลงมันอาจจะยังไม่สะใจเรามันอาจจะแบบคิกอิดมันอาจจะมัน
ไม่ได้เดือดไง ไม่ได้เดือด
ปกติเนาะเพลง NCT หรือ SM อ่ะมันฟังไปเรื่อยๆมันจะเข้าสมองต้องฟังเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
ใช่ถ้าเกิดเปิดฟังทุกวันก็จะติดเอง
ติดเพลงเหรอครับ
ติดเพลงดี <laughs> คุยเรื่องเพลงติดเพลงดี
ใครชอบคลิปนี้ครับกด like กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผม
อย่าลืมกระดิ่งด้วยกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม
อย่าลืมครับ 90% ของคนที่มาดูไม่ได้กด sub นะครับเพราะฉะนั้นกด sub นะครับแล้วเจอกันครับ
Peace.